Hello McSanji ครับผม ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Resident Evil Revelations 2 part ที่ สิบสองจุดห้า นะฮะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะแปลกใจคือว่า อ่า ก่อนที่จะถึงวันพุธที่ ยี่สิบห้า ที่ เอ่อ chap เอ่อ episode สุดท้าย episode ที่ สี่ จะมา ซันจิได้เล่นนอกรอบไปแล้วได้เก็บ item บางอย่าง ย้อนกลับไปซึ่ง เอ่อ มันเป็น item สำคัญ เอ่อ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ที่ถ้าถ้าซันจิไม่ทำ เอ่อ part เนี่ยมาอธิบายแล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่าซันจิได้มันมาได้ยังไง ซันจิก็เลยขออนุญาตจะ เอา เอ่อ episode เอ่อ สิบสองจุดห้า เนี่ยไปตัวอธิบายว่าซันจิไปนอกรอบเก็บอะไรบางอย่าง สี่ จุดมา ซึ่งถือว่าเป็น item ค่อนข้างสำคัญ คือมันจะมีปืนสองกระบอก เป็นปืนสองกระบอก แล้วก็ เอ่อ custom part อีกหลายชิ้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกก่อนนะครับผม อ่า จุดแรกก็คือหลังจากที่เจอ อ่า ตาลุงแก่ๆที่ลง อ่า ตรงท่อก่อนทางเข้าตรงท่อระบายน้ำเนี่ย ตรงจุดนี้จะมีน้ำตก ตอนแรกซันจิไม่ได้สนใจนะครับ พอเดินเข้าไปเสร็จมันก็จะมีปืน คือตอนที่ก่อนซันจิก่อนซันจิจะเก็บได้จะมีปืนอยู่หลังไอ อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ คือในถ้าเล่นเป็นในเรื่องแคลร์เราจะไม่เห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ก็คือมันจะไม่บอกจนกว่าจะไปเล่นในเรื่องแบรี่ ซึ่งซันจิไม่ ไม่ได้มายุ่งตรงนี้เลยเนี่ย พอซันจิก็เลย อ่า พอ อ่า เราต้องมากดเปิด ของเรื่องแคลร์นะครับ แล้วพอไปเล่นในเรื่องแบรี่ถึงจะเห็นว่าปืนน่ะอยู่ข้างปืนเป็นปืน อ่า อาก้านะครับ เอ เค สี่เจ็ด ซึ่ง ตอนซันจิเล่นอย่างที่เพื่อนๆเห็นคือ โอเค ซันจิเปิดหาทางเปิดมันไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมาเปิดในเรื่องของ มอยล่านี่นะครับ อ่า และส่วนจุดที่สองที่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็คือตรงด้านบนเนี่ยครับ ตอนแรกซันจิก็ไม่รู้มาก่อนจน จนลองสังเกตทางไปเห็นด้านซ้ายนะฮะ ตอนเล่นเก็บนอกรอบซะแล้ว เออ สำรวจ สำรวจ สำรวจมา อ้าว เฮ้ย มันส่ง ขึ้น อ่า ให้มอยล่าขึ้นไปเก็บของได้ ซึ่ง อ่า เนี่ยฮะ เหลือ ตอนแรกก็ โอ้โห มีหีบด้วย มี ไอเทมให้เก็บเต็มเลยนะฮะ เนี่ย มีกระสุนนะครับ แล้วก็ มีไอ้กล่องลังด้าน อันนี้ด้วยนะฮะ ซึ่ง ลองดูฝั่งตรงข้ามมันเนี่ย หย่อนลงไปนะครับ แล้วก็ เปิดหีบ <laughs> หีบเปิดออกมาจะได้เป็น อ่า custom part แบบแรนะครับ เป็นสีทอง แต่ซันจิจำไม่ได้ว่ามันเป็น คุณสมบัติอะไรนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นของดีอีกชิ้นหนึ่ง ส่วนอีกชิ้นหนึ่งซันจิไม่ได้บันทึกไว้เลยไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงส่วนที่ข้ามไอ้แท่งไม้เยอะๆนะฮะ อ่า อันนี้ก็ส่วนตรงนี้เนี่ย เพื่อข้ามให้ในเรื่องแบรี่เอาลังเนี่ยไปวางบนนี้เพื่อต่อเข้าไปเก็บ custom part ได้นะครับผม ส่วนจุดสุดท้ายสุดที่สี่ก็คือตรงสุสานตรงใต้หอคอยนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ที่ซันจิเล่นไปสำรวจมีให้กดสำรวจตลอด ซึ่งมันแปลกมาก พอซันจิสังเกตอีกทีนึงแล้วก็อ่านจากข้อมูลจากในเน็ตที่เขาแชร์กันมาเนี่ย มันจะมีอะไรแปลกๆอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับ อ่ะอยู่หมดสามจุดก่อน ก็คือจะมีที่มันไม่มีหลุมฝังศพ แล้วก็ไม่มีป้าย แล้วก็มีอันที่หักข้างบน แล้วก็มีอีกอันนึงซึ่ง อ่า มันกลับด้านนะฮะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นคีย์สำคัญที่เอาไว้ใช้แก้ปริศนาส่วนนี้เพื่อจะรับเอาปืน พิเศษอีกกระบอกหนึ่งนะครับ อ่า ส่วนคำใบ้ที่ตอนแรกซันจิไม่เข้าใจก็คือคำใบ้ของตัว เนี่ยเอกสารอันนี้นะฮะ อ่า ซึ่งตอนแรกซันจิอ่านเอกสารนี้ซันจิก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรสุดท้ายมันคือคำใบ้ในการที่จะเปิดประตูนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าเป็นคำใบ้ว่ามันจะมีทั้งหมด อ่า สวิตช์สี่ลำดับ ซึ่งจากอธิบายจริงๆก็คือเท่าที่เข้าใจคือมันบอกว่าข้อแรกคือต้องเป็น อ่า เนี่ย no grave ก็คือไม่มีหลุมฝังศพก็คือไอ้จุดแรกที่มันเป็น เรียบๆอะฮะ จุดที่สองก็คือบอกว่า อ่า หันหลัง บุคคลที่หันหลังก็หมายถึงป้ายหลุมศพหันกลับด้าน อันที่ซันจิชี้ให้ดูตอนแรกนะ อันที่สามอันนี้ซันจิแปลยากมาก คืองงไม่ไม่เข้าใจความภาษาอังกฤษตรงนี้นะฮะ แต่พอแปลประมาณว่า อ่า เป็น เป็นคนที่อยู่ถัดจากคนที่สี่ อ่า ไปทะ ไป ไป ไปสามคนเนาะ จากหลังจากคนที่สี่ไปสามคน โดยที่อยู่ด้านหลังนะครับ หนึ่งแถว แล้วก็คนที่สี่ก็คือคนที่ไม่มีหัว ก็หมายถึงไอ้ เอ่อ ป้ายหลุมศพมันด้านบนมันหายไปนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจากคำใบ้ทั้งหมดนี้ซันจิเองก็เพิ่งได้ลอง อ่า เล่นกันสดๆตรงระหว่างตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยให้ลองกันเลย เพราะว่าซันจิยังไม่ได้เก็บปืนชนิดนี้มา ก็เลยมานอกรอบแล้วก็ทำการอัดเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนั่นเองนะฮะ นี่คนแรกไปเรียบร้อยไม่มีหลุมฝังศพนะ คนที่หนึ่งพอกดถูกเสร็จจะมีไฟขึ้น คนที่สอง คนที่ เอ่อ หันหลังให้คนอื่น ก็คืออันนี้นะฮะ ป้ายมันจะแปลกมีรูปดาวตรงนี้ หันหลังให้คนอื่น มันจะมีอันเดียวเลยครับที่หันหลังให้คนอื่น อันนี้อันที่คนที่สามคือคน ถัดจากสามหนึ่งแถวประมาณนี้นะฮะ คนที่สามเนี่ย หนึ่ง สอง สามนะฮะ แล้วก็ถัดจากคนที่สี่ หนึ่งแถวคือคนนี้ที่ไม่มีหัวนะ พอครบเสร็จก็จะมี ดนตรีขึ้นแล้วก็เนี่ยฮะ ประตูลูกกรงด้านหน้าก็จะเปิด ซึ่งตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน เอ่อ เขียนไปอ่านใน ของวิกิที่มีคนฝรั่งมาแชร์กันมา ก็พยายามอ่านให้เข้าใจนะว่าอ๋อมันมีความลับตรงนี้ด้วย มาเสร็จจะมีเนี่ยปืนอันนี้ครับ เอ็ม พี เอ เอฟ นะฮะ เบากว่า สิบ แต้ม เบากว่า เอ็ม พี เอ บี ห้าสิบ นะฮะ แต่ว่ายิงรัวกว่าพอสมควรเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ที่จูนแค่ สาม จุดเอง แล้วก็มี custom part ให้เก็บด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ของ ก็เท่านี้ครับทั้งหมด สี่ จุด อีกจุดหนึ่ง อ่า จุดที่สาม เดี๋ยว McSanji จะอธิบายคร่าวๆนิดนึงนะฮะ ก็คือมันเป็นส่วนตรง ก่อนที่เราจะปีนบันไดขึ้นมาตรงจุดเมื่อกี้ที่เป็นหลุมฝังศพจะมีอะไรนะที่เราต้องเดินขึ้นบันไดมาจะมีทางไม้พาดเยอะๆแล้วก็จะมีเราโดนลุมให้เราหลอกให้เราตกไปข้างล่าง ซึ่งถ้าเราเดินไปสุดทางจากด้านล่างจะมี custom part แบบ rare สีทองอยู่นะฮะ แต่ถ้าเราเดินลงไปข้างล่างเลยจะเจอฝูงไอ้ซอมบี้ประมาณสองตัวล้อม ต้องฝ่าเข้าไปเพื่อเก็บ ซึ่งก็คุ้มฮะ คุ้มมากได้มาอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งโอเค ก็ตามนี้นะฮะ หวังว่าจะไม่งงกัน <laughs> ก็ part ที่สิบ อ่า part ที่สิบสามในเรื่องแคลร์ก็จะมีปืนเมื่อกี้ เอ็ม อ่า ปืนกลเบา อันนี้ที่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับที่ พี เอส Evan ของภาค Resident Evil Resident Evil หก ใช้นะฮะ โอเค แล้วพบกันใหม่ part ที่ สิบสาม นะฮะ วันหลังจากวันคืนวันพุธเช้าวันพฤหัส McSanji น่าจะ cast แล้วก็อัปโหลดเสร็จให้ได้เพื่อได้ดูภายในประมาณเที่ยงๆ โอเค แล้วเจอกัน